So, guten Tag. Herzlich willkommen zum Deutschlernen mit อาจารย์กำธร TDKS นะครับ เป็นจดหมายฉบับที่ 2 นะครับ für heute สำหรับวันนี้ระดับ B1 นะครับ เป็นฉบับ 02 นะครับ เรามาดูกันว่าวันนี้เป็นโจทย์เกี่ยวกับอะไรนะครับ Sie besuchen einen Deutschkurs นะครับ ประโยคแรกมีแค่นี้เองเลยนะครับ เดี๋ยวครูแปลให้ก่อนเลยนะครับ เจออะไรที่ง่ายๆ ก็รีบทำความเข้าใจนะครับ Sie เป็นประธานนะครับ besuchen เป็น verb นะครับ einen Deutschkurs เป็น accusative หรือว่าเป็นกรรมตรงนะครับ einen Deutschkurs ก็คือชั้นเรียนหรือคลาสเรียนภาษาเยอรมันนั่นเองนะครับ เป็นเพศ der นะครับ ตรงนี้พอถูกกระทำก็เลยกลายเป็น einen Deutschkurs. Sie besuchen einen Deutschkurs ก็แปลว่า you visit นะครับ ก็คือเราเนี่ยไปเยี่ยมคลาสก็คือเป็นสำนวนนะครับว่าเราเรียนภาษาเยอรมันนะครับ Sie können diese Woche nicht mehr in den Kurs kommen. ประโยคที่ 2 นะครับ สถานการณ์สมมุติหรือว่า die Situation ที่โจทย์ตั้งมาให้กับเรานะครับ Sie นี่หมายถึงคนสอบนะครับ ก็คือหมายถึงเรานะครับ Sie können nicht mehr นะครับ You can no more นะครับ Sie können nicht mehr kommen ท่านไม่สามารถมาได้อีกต่อไปนะครับ Nicht mehr บอกให้รู้นะครับ Wie lange ไม่สามารถมาได้ Wie lange โจทย์ก็บอกมาแล้วนะครับ บอกว่า diese Woche ก็คือ 1 สัปดาห์นะครับ สัปดาห์นี้นะครับ diese Woche Woche เป็นเพศ die นะครับ ก็เลยกลายเป็น diese Woche in den Kurs เมื่อสักครู่ครูบอกไปแล้วเนาะว่า Kurs เป็นเพศ der นะครับ Kommen เป็นการเคลื่อนที่นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นับเหมือนกับว่า Kurs เนี่ยเป็น Lokal นะครับ ก็เลยกลายเป็น accusative นะ in den มีการเคลื่อนที่นะครับ in den Kurs kommen ก็สรุปว่าบรรทัดที่ 2 บอกว่าเราไม่สามารถมาเรียนได้ 1 สัปดาห์นะครับ เป็นระยะเวลา 1 สัปดาห์ คราวนี้โจทย์สั่งบอกว่า Schreiben Sie Ihrer Lehrerin Frau Schubert นะครับ ตรงนี้เดี๋ยววาดรูปไปดูก่อนเลย Frau Schubert นะครับ บอกให้รู้เป็น eine Frau นะครับ เป็นครูของเรานั่นเองนะครับ รู้จักชื่อไหม Ja เรามีชื่อนะครับ คือ Frau Schubert เป็นนามสกุลนะครับ เป็น Lehrerin นะครับ บอกให้รู้เป็นครูผู้หญิงนะครับ คราวนี้ตรงนี้ทำไมถึง steht ihre นะครับ ปกติ ihre ตัวนี้นะ เป็นเพศ die นะครับ ihre Lehrerin เนื่องจากครูผู้หญิงนะครับ die die der der นะครับสี่ช่องเหมือนเดิมนะครับ คราวนี้ schreiben Sie Ihrer Lehrerin Frau Schubert นะครับ สิ่งที่เราเขียนอาจจะเป็น eine E-Mail oder einen Brief อาจจะเป็นอีเมลหนึ่งฉบับ หรือไม่ก็จดหมายหนึ่งฉบับนะครับ แต่บุคคลที่เราเขียนถึงคนนั้นเขาจะเป็น Dativ อยู่นี่นะครับ เพราะฉะนั้นคำว่าของท่านนะครับ Ihr มาบวกกับคำว่า der นะครับ มันก็เลยกลายเป็น Ihre นะครับ ตามที่โจทย์กำหนดเป็นแบบนี้เลยเป็น dative นั่นเอง ก้อนนี้คือ dative นะครับ จริงๆ คือก้อนนี้และก้อนนี้รวมกันนะครับ เป็น dative โจทย์บอกว่าให้เราเขียนหาครูนะครับ แล้วก็บอก vier Punkte ที่จำเป็นต้องทำ 1 2 3 4 นะครับ wie immer นะครับ แบบทุกครั้งที่ทำมา จุดประสงค์ที่ 1 นะครับ โจทย์บอกว่าให้บอกไปว่า Grund für Ihr Schreiben Ihr Schreiben Ihr ตัวนี้เป็นของเรานะ ไม่ใช่เป็นครูแล้วนะ ไม่ใช่เป็นครูแล้วนะ Sie ก็คือเรา Sie ก็คือเรานะครับ Schreiben Sie ก็คือเรา Ihr Schreiben ก็คือ งานเขียนของเราก็คือจดหมายหรืออีเมลก็ได้นะครับ เขาบอกว่า Grund der Grund Grund คือเหตุผลนะครับ the reason นั่นเองนะครับ ให้เขียนบอกเหตุผลว่าทำไมถึงเขียนมาหาครูนะครับ จุดประสงค์ที่ 1 ซึ่งเราดูในโจทย์นะครับ โจทย์ยังไม่ได้บอกเหตุผลนะครับ บอกแค่ว่าเราไม่สามารถมาเรียนได้ 1 สัปดาห์นะครับ ที่โจทย์กำหนดนะครับ แต่เหตุผลเราต้องมาหากันทีหลังนะครับ จุดที่ 2 Entschuldigung Entschuldigung นะครับ โจทย์บอกให้ขอโทษนะครับ กับการไม่ได้มาของเรานะครับสำหรับคนเยอรมันนะครับ Entschuldigungsbrief เปรียบเสมือนการเขียนใบลานะครับ ถ้าใครมีลูกเนาะเวลาลูกไปโรงเรียนไม่ได้เขาใช้เขียน Entschuldigungsbrief บอกผู้ปกครอง Entschuldigung บอกครูนะครับ บอกครูไปนะครับ ว่าทำไมลูกถึงมาไม่ได้ แต่อันนี้ไม่ใช่ของลูกนะ อันนี้เป็นของเราเองเลยนะครับถ้าที่ Sie und Sie จุดประสงค์ที่ 3 เขาบอกว่า Hausaufgaben แน่นอนเราไม่ได้ไป eine Woche นะครับ diese Woche ที่เราขาดไปเนี่ย มันก็จะต้องมีการบ้านถูกไหมครับ เพราะว่าเราเรียนภาษา Deutsch อยู่ ตรงนี้โจทย์ไม่ได้ทำอะไรเลย แค่บอกว่า Hausaufgaben เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องตีความนะครับว่าโจทย์ต้องการอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำอย่างไร Wie man das macht hier Der vierte Punkt จุดประสงค์ที่ 4 ก็บอกว่า Rückkehr in den Kurs อีกแล้วนะครับ in den Kurs เจอ 2 ทีแล้วนะครับ แสดงว่ามีการเคลื่อนที่นะครับ in den Kurs คือไปที่ชั้นเรียนนะครับ Rückkehr Rück มาจากคำว่า zurück Kehr คือถ้าเราดูจากคำว่า Verkehr Verkehr แปลว่าการจราจรนะครับ Die Rückkehr แปลว่าการที่เราจะกลับมานะครับ wann Sie wieder in den Kurs zurückkommen นั่นเองนะครับ ว่าเราจะกลับมาเรียนอีกทีเมื่อไหร่นะครับ ให้บอกครูเอาไว้ให้ชัดเจนนะครับ ก็สรุปว่ามี 1 2 3 4 4 Punkte ทำความเข้าใจเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่มสตาร์ทการเขียนจดหมายฉบับที่ 2 กันเลยนะครับ Also ก่อนอื่นเราก็สมมติก่อนว่าเราอยู่ที่เมืองไหนนะครับ สมมติว่าเราเขียนจดหมาย เอาง่ายๆนะ สมมติเราอยู่สตุตการ์ดเราก็ใส่ไปสตุตการ์ด Stuttgart so วันที่นะครับ ก็2หลักสมมติวันที่ 13 เดือน 4 นะครับ 2021 2021 โอเค ก็จะเป็นจุด 2 จุดนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีคอมมานะครับ so ประโยคแรกขึ้นต้นประโยคนะครับ ไม่ใช่ประโยคแรก Frau Schubert ตรงนี้มีชื่อครูอยู่นะครับ เราก็มาใส่เลย อันนี้เป็นลักษณะของจดหมายแบบกึ่งทางการ เราก็ยังเคารพครูเรียกครูว่า Sie Groß อยู่ แต่เรารู้จักชื่อแล้วนะครับ เราก็ใส่ไปเลย Liebe Frau Schubert แล้วก็คอมมานะครับ คอมมาเป็นครั้งที่2 จุดประสงค์แรกที่ต้องทำก็คือตัวนี้ Grund für Ihr Schreiben ทำไมเราถึงเขียนมานะครับ ทำไมเราถึงเขียนมา เราต้องคิดหาเหตุผลนะครับ เราดูก่อนว่า die Situation ประโยคแรกที่โจทย์ให้มาคือ Sie besuchen einen Deutschkurs เป็นสิ่งที่ครูรู้หรือยัง สรุปว่าครูต้องรู้อยู่แล้ว เพราะครูเป็นครูเราถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นประโยคแรกเนี่ยบอกให้เราทราบเฉยๆในฐานะผู้สอบนะครับ แต่เราไม่จำเป็นต้องเอามาเขียนต่อในจดหมายของเรานะครับ อันนี้ไม่ต้องเขียนนะครับ สิ่งที่เราต้องบอกก็คือตัวนี้นะครับ also และเราต้องบอกเหตุผลว่า Grund นะ ว่าทำไมเราถึงไม่ได้มานะครับ อาจจะเป็นได้หลายเหตุผลนะครับ เหตุผลที่ให้ง่ายอาจจะอย่างเช่นสมมตินะ สมมติมีลุงป่วยอยู่อีกเมืองหนึ่งสตุตการ์ดไปไหนดีไปเบอร์ลินแล้วกัน ก็อาจจะบอกว่า ich นะครับ ประโยคแรกนะครับ สีแดงเนาะ also ich ประโยคแรกเขียนด้วยตัวเล็กนะครับ ich kann diese Woche สำหรับนี้นะ leider แสดงความเสียใจใส่ leider leider nicht in den Kurs in den Deutschkurs ใส่ไปให้เต็มเลยก็ได้ in den Deutschkurs kommen so ระดับ B1 นะครับ ประโยคค่อนข้างยาวนิดหนึ่ง หลังจากนั้นที่เขาถาม der Grund แล้วก็มาอยู่ตรงนี้หลังคอมมานะครับใส่คอมมาให้เห็น แล้วก็ใส่เหตุผลนะครับ เหตุผลเราอาจจะใส่คำว่า สมมติไปเยี่ยมลุงที่ป่วยนะครับ ที่เบอร์ลินนะครับ so den den บวก Hauptsatz ครับ den ich Muss meinen Onkel Onkel นะครับ So ตรงนี้ที่ต้องเป็น meinen Onkel เนื่องจากว่าลุงเป็นเพศชายนะครับ แล้วก็เราจะไปเยี่ยมลุงนะครับ ลุงเนี่ยป่วยอยู่นะครับ เราจะไปเยี่ยมเพราะฉะนั้นลุงถูกเยี่ยมนะครับ ก็เหมือนกับเราไปเยี่ยมคลาสสำนวนเดียวกันเลยนะครับ Ich muss meinen Onkel ที่ไหน in Berlin ไปไกลๆหน่อยนะครับ Ich muss meinen Onkel in Berlin besuchen สมมติเราบอกว่าด่วนด่วนเราอาจจะใช้คำว่า dringend dringend นี่คือ emergency นะครับ dringend besuchen Punkt. Ich kann diese Woche leider nicht in den Deutschkurs kommen นะครับ อันนี้เอามาจากโจทย์นะครับ Denn เราเพิ่มเติมเข้ามานะครับ บอกเหตุผล der Grund denn ich muss besuchen นะครับ ประโยคโครงสร้างนกอินทรีจะเป็นอย่างนี้นะครับ meinen Onkel in Berlin dringend besuchen อันนี้ก็น่าจะได้แล้วบอกเหตุผลได้แล้วว่า Grund für ihr Schreiben ที่เขียนมาเนี่ย เพราะจะบอกว่าเราไม่สามารถมาโรงเรียนได้ อาจจะบอกอีกนิดนึงว่าทำไมถึงต้องรีบไปเยี่ยมลุงนะครับ อาจจะบอกว่าลุงเนี่ยป่วยหนักก็ได้คำว่าป่วยหนักจะพูดยังไง Onkel นะครับ พูดเป็นครั้งที่สองครั้งที่สองนะครับ เราจะใช้คำว่า er นะครับ แถมให้นะครับ ประโยคจะได้ยาวๆ Also er ist ขึ้นหน้าใหม่นะครับ Er ist schwer schwer แปลว่าหนักนะครับ schwer krank ถูกเสร็จเรียบร้อยนะครับ So er ist นะครับ er ตัวนี้หมายถึง Onkel นะครับ er ist bla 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 ขึ้นหน้าใหม่เป็น schwer krank ลุงป่วยหนักเลยต้องไปเยี่ยมที่เบอร์ลิน in Berlin จุดประสงค์แรกทำได้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่อนข้างโอเคเลย So super จุดประสงค์ที่2 Entschuldigung ก็แน่นอนที่สุดก็เขียนคำขอโทษไปนะครับ เราก็เขียนง่ายๆนะครับ อะไรดี Ich เรารู้จักคำว่า sich bedanken นะครับ ขอบคุณ ในการขอโทษก็เป็น reflexive ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับ B1 แนะนำอย่างนี้นะครับ Ich entschuldige mich entschuldige Dige แล้วก็ mich นะครับ เหมือนกับ ich bedanke mich เลย ich entschuldige mich dafür ใส่ไป Ich entschuldige mich dafür bei Ihnen อ่าฮะ bei Ihnen คล้ายๆกับตอนขอบคุณนะครับ so ก็คือสำหรับการที่เราต้องขาดเรียนเนี่ยเรา ich entschuldige mich dafür bei Ihnen นะครับ Ihnen ก็เป็น Dativ ของ sie groß นะครับ เป็นครูเนาะก็คือ Frau Schubert นะครับ อันนี้ก็ได้แล้ว so Punkt อันนี้อาจจะสั้นๆนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องตกใจ เสร็จเรียบร้อย สิ่งที่ต้องทำจุดที่ 3 เขาบอกว่า Hausaufgaben มาในรูปพหูพจน์นะครับ Die Hausaufgabe พหูพจน์เป็น Hausaufgaben also ทีนี้แน่นอนเราไม่ได้มานะครับ เราก็ต้องบอกว่าเรานึกถึง die Hausaufgaben also so lila Farbe ถ้าเราบอกว่าเราอยากจะได้การบ้านนะครับ เราอาจจะพูดไปก่อนเนาะไม่เราไม่จำเป็นต้องทำให้ประโยคมันแบบ perfect นะค่อยค่อยๆเขียนไปอย่างเช่นเราบอกว่า เราอยากจะทราบว่าการบ้านเป็นอะไรนะครับ Ich möchte gern wissen I would like to know ich möchte gern wissen การบ้านข้อไหนใช้ตัว welch นะครับ welche นะเพราะเป็น accusative welche Hausaufgaben Hausaufgaben แล้วก็ sie groß sie groß ตัวนี้หมายถึงครูนะครับ im Kurs ทีนี้การบ้านลองนึกสิครับว่า verb คืออะไรนะครับ ตรงนี้จะต้องเป็นคำว่าให้การบ้านนะครับ Welche Hausaufgaben sie sie ตัวนี้คือ die Lehrerin นะครับ Frau Schubert im Kurs geben ง่ายนิดเดียวนะครับ so ich möchte ตรงนี้อาจจะใส่ ich möchte gern wissen หรือไม่ ich möchte wissen เขียนไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะ ตรงนี้สามารถใส่ว่า ich möchte gern ก็ได้นะครับ ich möchte gerne wissen หรือไม่ก็ ich möchte wissen welche Hausaufgaben Sie im Kurs geben ก็พุ่งไป So แล้วก็เราอยากจะได้ใช่ไหมครับ เราก็บอกว่า es เป็นความปรารถนาเนาะ es war เป็นอดีตนะครับ ความปรารถนาก็ใส่ umlaut ใส่ e กลายเป็น es wäre sehr schön ใส่ไป es wäre sehr schön sehr schön ถ้า wenn sie นะครับ mir นะครับ เรากำลังพูดถึง die Hausaufgaben ถูกไหมครับ wenn sie mir ตัวนี้ wenn sie คือครูนะครับ mir คือเรานะครับ ถ้าบอกว่าครูสามารถที่จะบอกเราได้ es wäre sehr schön wenn sie mir อันนี้แป๊บหนึ่งนะ พูดเป็นครั้งที่สองก็ต้องเป็น wenn sie sie mir die Aufgaben เป็น sie นะครับ wenn sie คราวนี้เราต้องมาใช้กฎอะไรนะจำไม่ได้แล้วตอนนั้น ตัวนี้กับตัวนี้ทั้งคู่เป็นคำสั้นนะครับ เรียกว่า Kurzvorlage แต่อันนี้มันเป็น kurz กับ kurz นะครับ เนื่องจากเป็นคำสั้นทั้งคู่เราต้องมาพิจารณาว่าคำไหนมาก่อนนะครับ จะพูดว่า wenn sie mir sie หรือว่า wenn sie sie mir นะครับ เราก็จะนึกถึงกฎข้อนี้นะครับ ก็คือ accusative for dative นะครับ แน่นอนว่าตัวที่เป็น accusative คือคำว่า sie ตัวนี้ ก็จะกลายเป็น wenn sie sie mir นะครับ สลับที่กันไม่เป็นไร dative มาทีหลัง Also wenn Sie Sie คือท่านนะครับ Sie ตัวนี้ตัวเล็กตัวนี้คือ die Hausaufgaben mir คือตัวเรานะครับ Es wäre sehr schön มันจะดีมากเลยนะครับ wenn Sie sie mir sagen นะครับ können อะไร ก็ต้องให้สอดคล้องกับตรงนี้นะครับ es wäre ตรงนี้ก็ต้องเป็น könnten นะครับ แทนที่จะเป็น können เฉยๆนะครับ ก็เป็น könnten so เป็นความปรารถนานะครับ ก็เราก็จะบอกแบบนี้นะครับ Es wäre sehr schön, wenn Sie sie mir sagen könnten. Sehr gut นะครับ หลักการอยู่ตรงนี้นะครับ Die Hausaufgaben ตรงนี้ใส่ welche เพราะตรงนี้เป็นพหูพจน์นะครับ ถ้าตรงนี้เป็นเพศ das เป็นเพศ das เป็น singular ตรงนี้ต้องเป็น welches ตรงนี้เราพอตามทันเนาะ ถ้าตรงนี้เป็นเพศ der ตรงนี้จะเป็น welchen นะครับสำหรับเพศหญิงและพหูพจน์นะครับ จะใช้ welche แปลว่าการบ้านข้อไหนสิ่งไหนนั่นเองนะครับ ที่ครูให้นะครับ Sie geben die Hausaufgaben im Kurs แล้วก็ welche นะข้อไหน เพราะเราไม่ได้ไปเรียนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ich möchte wissen เราอยากจะรู้นะครับ Also เสร็จแล้ว es wäre sehr schön, wenn Sie sie mir sagen könnten ตรงนี้ก็เป็นการโชว์ศักยภาพของผู้เรียนนะครับ ว่าเหมาะสมกับระดับ B1 B2 นะครับ สามารถที่จะจัดเรียงอะไรพวกนี้ได้นะครับ มีการใช้ wäre คู่กับ könnten อย่างเงี้ย ก็จะดูรู้ทันทีว่าเราเนี่ยผ่านระดับ A1 A2 มาแล้วนะครับ อย่างดีเยี่ยม Also เพราะฉะนั้น die dritte Aufgabe ตรงนี้คำสั่งที่ 3 เราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลืออันเดียวนะครับ เหลืออันเดียว ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีฟ้าบ้างก็คือ Rückkehr die Rückkehr in den Kurs เราต้องคิดเองนะครับ เพราะว่าในโจทย์เนี่ยไม่ได้บอกเอาไว้นะครับ ว่าเราจะกลับมาเรียนเมื่อไหร่ แน่นอนเราไปสัปดาห์หนึ่งนะครับ เอาให้ง่าย เอาให้ง่ายนะครับ เราก็จะบอกครูว่า ich werde ในอนาคตนะครับ ich werde am สมมติมาวันจันทร์นะ เราก็ใส่ไปเลย am nächsten Montag Ich werde am nächsten Montag wieder wieder คือ again นะครับ in den Kurs kommen so Punkt ประโยคที่ 4 ก็จะง่ายมากนะครับ Ich werde kommen นะครับ เราค่อนข้างมั่นใจแล้วนะครับ ว่าเราไปเยี่ยมลุงเนี่ย in Berlin นะ แล้วเราจะกลับมาทัน เราอาจจะกลับมา am Wochenende ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องบอกครูไปก็ได้นะครับ แต่สิ่งที่โจทย์ถามคือว่า die Rückkehr เราก็ไม่ต้องเอาคำนั้นมาใส่ก็ได้นะครับ เราแค่บอกว่า ich werde wieder wieder คือ again นะครับ kommen ตรงนี้ก็รวมกันก็รู้แล้วว่าเป็น die Rückkehr ของเรานะครับ am nächsten Montag นะครับ ก็ชัดเจนว่าเป็นวันจันทร์นะครับ in den Kurs kommen เป็นสำนวนนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวสุดท้ายที่ต้องทำก็คือว่าการลงท้ายจดหมายนะครับ เราขึ้นว่า liebe Frau Schubert แล้วก็ comma เพราะฉะนั้นตอนจบนะครับ เราก็ลงอาจจะเป็นอย่างเช่น เป็น halbformelle Brief เป็นจดหมายกึ่งทางการ เราก็อาจจะลงท้ายจดหมายว่า อาทิเช่น Viele Grüße, liebe Grüße, freundliche Grüße ก็ได้อะครูลองใช้ตัวนี้บ้าง Freundliche นะครับ แล้วก็ Grüße also freundliche Grüße นะครับ เนื่องจาก der Gruß นะครับ พอเป็นพหูพจน์เป็น die Grüße นิยมเขียนเป็นพหูพจน์นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องใส่ตัว a ลงท้ายนะครับ freundliche Grüße แล้วก็ลงท้ายด้วยชื่อของเรานะครับ Vorname แล้วก็ Nachname แล้วแต่เลยนะครับว่าชื่อของเรานะคืออะไร ก็ใส่ลงไปให้ตรงนะครับ Also วิธีการนะครับก็คือค่อยๆค่อยๆอ่านนะครับ ค่อยๆอ่านก็ค่อยทำไปนะครับ เดี๋ยวครูจะลบนะครับ จะพาอ่านอีกหนึ่งรอบนะครับ ของเราชูแบบไม่ต้องลบก็ได้เนาะลบไปเลยก็ได้Also ถ้าเราไปเจอจดหมายฉบับนี้นะครับ เขาบอกว่า Sie besuchen einen Deutschkurs. Sie können diese Woche nicht mehr in den Kurs kommen. Schreiben Sie Ihrer Lehrerin Frau Schubert. Grund für Ihr Schreiben เหตุผลในการที่เขียนมาหาครู Entschuldigung ให้ขอโทษนะครับ Hausaufgaben ให้พูดถึงเรื่องของการบ้านนะครับ Homework นั่นเอง แล้วก็พูดถึง die Rückkehr in den Kurs ว่าเมื่อไหร่ที่จะกลับมาเรียนได้อีกนะครับ เพราะเป็นสิ่งที่ควรจะต้องสื่อสารให้ครูทราบนะครับ ประโยคของเราก็เริ่มจากตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นสถานที่นะครับ เมืองที่เราอยู่ แล้วก็ Datum นะครับ ตรงนี้เขาเรียก Ort แล้วก็ตรงนี้เรียก Datum Ort und Datum นะครับ Stuttgart, 13. April 2021 สามารถเขียนเป็นเลข 6 หลักได้นะครับ แล้วก็ใส่พุง ขั้นวันกับเดือนนะครับ แล้วก็ขั้นเดือนกับปีนะครับ จุด 2 ที ขึ้นต้นจดหมาย Liebe Frau Schubert แล้วก็มี comma Ich ตัวแรกเป็นตัวเล็กนะครับ หลัง comma นะครับ Ich kann diese Woche leider nicht in den Deutschkurs kommen เสียงก็สูงอยู่นะครับ เพราะมีคอมมาประโยคยังไม่จบ Denn เราต้องบอกเหตุผลนะ เลือกใช้ denn นะครับ บวก Hauptsatz Hauptsatz verb อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราเปลี่ยน denn มาเป็น weil ก็ได้นะครับ แต่ตัว muss ตัวนี้ต้องมาอยู่หลังสุดตรงนี้เลย แล้วค่อย Punkt เช่นนี้นะครับ ก็ได้เช่นเดียวกัน Denn ich muss meinen Onkel in Berlin dringend besuchen นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ dringend แปลว่าเร่งด่วนนะครับ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้โดดเรียนนะครับ เรามีความจำเป็นนะครับ แล้วก็ใช้กับ muss เนี่ยได้ดีมากนะครับ Ich muss dringend Er ist er ตัวนี้ก็คือ Onkel นะครับ พูดถึงเป็นครั้งที่ 2 ใช้ Personalpronomen เป็นประธานนะครับ เพราะเป็น verb ist Er ist schwer krank krank ครับ ตัวท้ายนะครับ มีเสียงลม k เป็นเสียงขาดนะครับ ไม่เหมือน ch Ich entschuldige mich dafür bei Ihnen นะครับ เราก็กล่าวขอบคุณไป ตัวนี้จำให้ได้เนาะ ถ้าเราขอบคุณ เราบอกว่า ich เมื่อกี้ไม่ใช่กล่าวขอบคุณนะ กล่าวขอโทษ Ich entschuldige mich dafür bei Ihnen ถ้าเราขอบคุณก็ Ich bedanke mich dafür bei Ihnen สำนวนเดียวกันเลยนะครับ Ich möchte wissen ตรงนี้ ข้อนี้ดีมากๆนะครับ ขยายได้ค่อนข้างกว้างนะครับ ฉันอยากจะทราบ welche Hausaufgaben Sie im Kurs geben อยากจะทราบว่าครูเนี่ยให้การบ้านอะไรบ้างนะครับ Es wäre sehr schön, wenn Sie groß แล้วก็ Sie klein เวลาอ่านก็จะเป็น Es wäre sehr schön, wenn Sie sie mir sagen könnten ถ้าครูบอกได้ก็จะดีมากนะครับ Ich werde am nächsten Montag wieder wieder ตัวนี้ดีนะครับ สื่อสารกับโจทย์บอกว่า Rückkehr ได้ดีนะครับ Rückkehr คือกลับมา ถ้าเราเจอ rück หรือว่า zurück เมื่อไหร่ภาษาอังกฤษคือ back นะครับ เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษ back ก็ต้องสอดคล้องกับคำว่า again again คือตัวนี้ wieder เหมือนเวลาเราพูดว่า Wiedersehen auf Wiedersehen ถ้าโทรศัพท์ไปก็คือ auf Wiederhören นะครับ wieder นะครับตัวนี้ Ich werde am nächsten Montag wieder in den Kurs kommen แล้วก็ Punkt nicht vergessen อย่าลืมนะครับ จบแล้วก็ลงท้ายจดหมาย freundliche Grüße นะครับ ตรงนี้ก็คือ friendly หรือว่าเป็นคล้ายๆกับเป็นคำลงท้ายจดหมายไม่ต้องแปลก็ได้นะครับ so แล้วก็ชื่อแล้วก็นามสกุล เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นแค่ทางเลือกเดียวนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเขียนเหมือนครูทุกอย่างนะครับ เราสามารถคิดหาเหตุผลของเรามา เหตุผลของเราก็จะเป็นตัวสีม่วงตรงนี้ Entschuldigung ตัวสีส้มตรงนี้นะ ตัวเนี้ย น้ำหนักของจดหมายฉบับนี้น่าจะอยู่ตรงการยกเหตุผลมาบอก ว่าทำไมถึงมาไม่ได้ตั้ง eine Woche ตั้ง 1 สัปดาห์ ถูกไหมครับ Diese Woche 1 สัปดาห์ บางคนอาจจะบอกว่าอะไรดี ป่วยหนักอยู่โรงพยาบาลอย่างนี้ก็ได้ หรือไม่ก็ลูกป่วยก็ได้นะครับ หรือไม่ก็อาจจะบินกลับเมืองไทยไปเยี่ยมญาติมีงานแต่งงานก็เป็นไปได้ ทุกอย่างสามารถที่จะเป็นเหตุผลของเราได้ทั้งนั้นนะครับ ไม่ต้องกังวลว่าเหตุผลอันนี้มันจะฟังเข้าท่าหรือไม่เข้าท่านะครับ เอาแบบพอประมาณนะครับ เอาแบบที่คิดว่าพอจะเขียนได้นะครับ Also ถ้าใครเขียนมาแบบอื่นๆนะครับ ส่งมาให้ครูดูก็ได้นะครับ เดี๋ยวครูตรวจให้ได้สบายมากเลยนะครับ ถ้าทางที่ดีก็โพสต์เอาไว้เลยใต้ ใต้คลิปนะครับ คอมเมนต์เอาไว้ เดี๋ยวครูก็จะดูให้ว่าตรงนี้ดีแล้ว ตรงนี้ต้องเปลี่ยนอะไรยังไงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ คิดว่าคงจะพอหอมปากหอมคอครับกับจดหมาย Entschuldigung นะครับ เป็นจดหมาย ลาเรียนนั่นเองนะครับสำหรับระดับ B1 ฉบับที่2 Also vielen Dank นะครับ ขอบคุณมาก ๆ เลยสำหรับการติดตามรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ตอนนี้สามารถสมัครสมาชิกกันได้แล้วนะครับ 3 ระดับกันด้วยกันนะครับ ระดับเงิน Silver แล้วก็ระดับ Gold ระดับทอง แล้วก็สำหรับอันนี้นะครับ จะไปเผยแพร่อยู่ในสำหรับสมาชิกระดับ Diamond นะครับ ก็คือระดับเพชรนั่นเองนะครับ สำหรับคนที่ต้องการที่จะฝึกการเขียนจดหมายระดับ B1 นะครับ So, vielen Dank und auf Wiedersehen. Tschüss.